สวัสดีค่ะ JK โนมานำเสนอสไตล์บรรยากาศแบบธรรมชาตินะคะ หลังนี้เรารีโนเวทนิดหน่อยค่ะ บรรยากาศดีๆค่ะทุกท่านโอบล้อมด้วยวิวภูเขาแบบนี้เลยนะคะ มีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้าค่ะ ไม่แออัดนะคะ บ้านวิวภูเขาพื้นที่นี้มีมีบ้านให้สองหลังนะคะ อยู่บนที่ดิน สาม ไร่ มีที่งอกสามารถทำประโยชน์ใช้สอยได้อีก สาม งานค่ะ อยู่ติดถนนลาดยาง มีศาลาพัก มีโรงจอดรถ มีรั้วลวดหนามเรียบร้อยนะคะ เป็นที่ดินนสสามกค่ะ พร้อมเปลี่ยนเป็นโฉนดได้เลยนะคะ ราคายกแปลงอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาท สามไร่พร้อมบ้านสองหลังนะคะทุกท่าน อยู่ในตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่ก่อนได้นะคะ สายธรรมชาตินะคะ เหมาะมากๆค่ะ ไม่ไกลจากตัวเมืองและการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ บรรยากาศดีด้วยค่ะ สนใจเน้นทักนะคะ และเดินทางไปชมพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ